สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ จะมารีวิว วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่น
กราบหลวงพ่อพัด
เศรษฐีเจ้าทรัพย์นะครับ
ปุญญัง กาโม เทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ
อ่าผมก็จะมีอยู่
ลูกหอบใจโซ
สองวาระด้วยกันนะครับ
มาหาหลวงพ่อพัดพัน
กล่องใสนี่นะครับ อันนี้เป็นวาระนำฤกษ์นะครับปลุกเสกวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเดือนพฤศจิกาหกสี่นะครับ จะตอกนำฤกษ์แล้วก็เป็นชุดของขวัญ นะครับ สกรีน สีทองนะครับ เป็นรูปนายักษ์นะครับ ทีมงานของยักษ์วิเศษนะครับ สวยงามครับ อัน กล่องใสนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดนำฤกษ์นะครับ ก็จะทำออกมาน้อยนะครับจำนวนไม่เยอะนะครับ ส่วน กล่องสีแดง ออกได้เขาเรียกแดงอะไรแดงเลือดหมูหรือ แดงเลือดนกอ่า นี้ก็จะเป็นชุด ที่ออกมา เอ่อเป็นชุดลุ้นนะครับ อ่าออก ช่วงปลายปี หกสี่นะครับเดือนธันวานะครับผมก็ จำไม่แม่นนะแต่ออกปี หกสี่ครับ ห่างกันประมาณหนึ่งเดือนนะครับอันนี้ออกวันที่ยี่สิบนะครับรุ่นนี้ นี่นำฤกษ์นะครับอันนี้เป็นรายการลุ้นนะครับและโค้ดก็จะ เอ่อ แตกต่างกันไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เราจะมาดูชุด นำฤกษ์ก่อนนะครับชุดนำฤกษ์เนี่ย ก็จะเป็นโค้ด มาดูด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวก็ดูโค้ดนะครับก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเนื้อนี้ก็จะเป็น สาม เค หรือสามกษัตริย์นั่นเองนะครับ มี มีอยู่สาม นะครับ ทอง นาคเงินนะครับองค์ท้าวเวสนะครับสวยมากครับ อาจจะ คล้ายๆ ท้าวเวสวัดจุกเชอนะครับ อันนี้จะ สร้างจำนวนน้อยนะครับ สร้าง สองร้อย หกสิบหก นะครับ นี่ครับเนื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ผมจะใช้วิธีการซูมเอาดีกว่าครับ เพราะว่าแสงไม่พอนะครับ ถ้าใช้กล้องนะครับ ดูโค้ดครับ ผมก็ได้ไปทำไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับทำคลิป รุ่นนี้ออกไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้กระแสกำลังมาครับท้าวเวส ที่วัด ห้วยด้วนก็ยัง ไม่ได้มีการปลุกเสกนะครับ ช่วงนี้ก็เกี่ยวกับโควิดนะครับ ก็เลยปิดวัดก่อนนะครับ ก็ เลยมา รีวิว นำรุ่นนี้มารีวิวนะครับ นี่ครับ จะ ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะ ยิงโค้ดเลเซอร์นะครับ ว่านำฤกษ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ยิงเลเซอร์คำว่า ของขวัญนะครับ ไม่รู้ พี่ๆจะเห็นไหมครับ ของขวัญนะครับ แล้วก็โค้ด บนห่วงนะครับ เลขนะครับจะเป็นเลขไทยนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งครับพ่อแก่ครับ แกะพิมพ์ได้ดีมากนะครับ ยักษ์วิเศษนะครับเขาจะ งานดีมาก นะครับ จะขัดเงาเป็นบางส่วนนะครับขัดเงาที่ ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือโดยรอบนะครับ อันนี้ก็ สองห้าหกสี่นะครับ เป็นคนพิเศษครับแล้วที่ที่พิเศษก็คือ สร้างน้อยครับสองร้อยหกสิบหกนะครับ เป็นชุดของขวัญ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ก็ เพื่อนๆพี่ๆถ้าสนใจก็ แคปรูปนะครับ เพราะว่าผมจะมีแค่จำนวนจำกัดนะครับ มีแค่ห้าเหรียญหรือหกเหรียญนะครับ ถ้าเป็น ชุดของขวัญนะครับ เป็นชุดนำฤกษ์ครับ นี่ครับ จะพิเศษกว่าใครเลยครับ แล้วก็เป็น เป็นเนื้อที่นิยมและสวยมากนะครับ คือ สาม เค นะครับ ดูพ่อแก่ครับ เข้มขลังนะครับ ก็ บูชาไว้ติดตัวนะครับ ก็ ก็ที่รู้ๆกันนะครับ คือท้าวเวสเนี่ยจะเป็นเจ้าแห่งพูดนะครับ แล้วก็เจ้าแห่งทรัพย์ด้วยนะครับ เราเดินทาง ไปไหนนะครับ ก็ พกติดตัวไว้ก็ดีนะครับ อย่างเช่นไปพัก ต่างสถานที่นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาตรงนั้นเขามียังไงอะไร แล้วก็นี่ครับพกท้าวเวสไปนะครับ ขนาดก็ กำลังดีนะครับ ก็ประมาณ สี่สิบห้า เซนนะครับ ส่วนสูงนะครับ ส่วนสูงนะ แล้วทรงดูรูปทรงครับ อ่อนช้อยนะครับ มี ไม่เหมือนใครนะครับ นะครับ เหมือนเหมือนพิมพ์ใบสาเกนะครับ มันจะมีด้วยกัน สี่ เหรียญ ห้า เหรียญนะครับ สาม เค นะครับ แต่ก็ มาดูที่ตัวเลขนะครับ ถ้าใครชอบเอ่อตัวเลขอย่างเช่น บางคนก็ เอ่อ ชอบตัวเลขด้วยนะครับ อันนี้เลขอะไรเอ่ย แปดสิบสอง นะครับ นะครับ สะท้อนแสงวิบวับเลยนะครับ ที่โค้ดนะครับ ไปครับสามเหรียญ อ๋อเหรียญนี้ครับเหรียญนี้ เหรียญนี้ก็สวยนะครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่า เอ่อ เนื้อ แบล็กโรเดียมนะครับคือ พื้นน่าจะเป็นดำนะครับดูเข้มขลังนะครับก็ องค์ท้าวเวสก็จะเป็น สอง เค นะครับ อันนี้ผมก็มีอยู่เหรียญเดียวนะครับ โค้ด โค้ดอะไรเอ่ย หกห้านะครับก็จะตอบยิงเลเซอร์นะครับไม่ได้ตอบ ยิงเลเซอร์นำว่าคำว่านำฤกษ์นะครับแล้วก็ ของขวัญ ครับอันนี้ก็ เข้มขลังไปอีกแบบนะครับ ทักมานะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมเหลืออยู่แค่นี้นะครับ แล้วพิเศษคือว่าสร้างจำนวนน้อยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้นะครับว่า เขาสร้างจำนวนเท่าไหร่เนื้ออะไรนะครับสำหรับชุดนำฤกษ์นะครับก็จะมีเนื้อเงิน แล้วก็เนื้อ สาม เค แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ ไปครับเหรียญที่ห้านะครับ นี่ครับ โอ้งาน สวยมากครับ ไม่ผิดหวังนะครับทีมงาน ยักษ์วิเศษนิยมนะครับ อันนี้ก็เลขสองหลักนะครับ นี่เลขเอ่อเก้าหกนะครับเลขหยินหยางนะครับ ครับเดินทางไปไหนมาไหนนะครับพัก เราพักเอ่อต่างสถานที่นะครับเราก็ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรตรงนั้น เอ่อ เอ่อจะ ก็คือเรา บูชาพ่อแก่ไปนี่ด้วยก็ดีนะครับเนี่ยมีพ่อแก่ด้วยแล้วก็มีท้าวเวสด้วย เป็นโพธินะครับเป็นเจ้าแห่งโพธิเจ้าแห่งทรัพย์นะครับ ครับให้ไวนะครับผมมีแค่นี้นะครับ อ่าก็แคปรูป ทักไลน์มาก็ได้นะครับ อันนี้เลข สามหลักนะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับรวมกันก็ได้ผล เก้าครับ นำฤกษ์แล้วก็ ชุดของขวัญครับอันนี้ พรีเมียมพิเศษนะครับ ออกมาก่อนหนึ่งประมาณหนึ่งเดือนนะครับ อ่า นะครับ ชุดแถวบนนะครับ สอง สี่ หกมีหกเหรียญนะครับ พิเศษมาเอาเรามาดู ในเหรียญลุ้นรายการลุ้นนะครับกล่องก็จะไม่เหมือนกันนะครับกล่องก็จะเป็นสี แดงเลือดนกนะครับมาดูแล้วเราก็จะมาดู การ งานลงยาแล้วก็โค้ดนะครับว่า แตกต่างกับชุด นำฤกษ์ยังไงอันนี้ก็เป็น เนื้อทองทิพย์หรือเปล่าครับลงยาเต็มนะครับยาม่วงนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับค่อยๆหมุนนะครับค่อยๆดูตามมาครับ โค้ดพอพานนะครับโค้ดก็จะมีที่ห่วงนะครับรุ่นนี้ สังเกตที่ห่วงเลย จะตอกพอพานแล้วก็จะตอกตัวเลขนะครับ อันนี้ผมก็จะมีแค่สองเหรียญนะครับสีม่วงก็สีประจำวันเกิดของ วันอะไรวัน วันศุกร์หรือวันเสาร์วันเสาร์นะครับวันเสาร์ อันนี้ก็เป็นอีกเหรียญนะครับผมมีอยู่สองเหรียญนะครับ อันนี้เนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้ออัปปาก้า ลง ลงสีไล่เฉดนะครับ อ่าบนนะครับไล่มาครับ ม่วง น้ำเงินเขียวส้มแดงนะครับคือไล่มานะครับ ไล่ตั้งแต่ข้างบนมาครับ ดู สวยไปอีกแบบนะครับ อันนี้ข้างหลังก็ไม่ได้ลงยาอะไรนะครับ อ อา นะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับรายการที่แปด โค้ดก็จะมีอยู่ในห่วงนะครับ อ อา แล้วก็มีตัวเลขด้วยครับ สามเก้าครับ เลขสามเก้านะครับ ครับ สำหรับ ท่านที่สนใจนะครับ ทักไลน์มาได้โทรมาได้นะครับ นี่ครับ โอ้มองยังไงก็สวยนะครับ แค่ไปเลี่ยมพลาสติกใสๆนะก็สวยนะครับเพราะว่า จะมองทะลุเราก็จะเห็นทุกมุมเลยเหมือนทองคำเลยนะครับ เนื้อ สาม เค ยังไงก็สว่างอยู่แล้ว นะครับก็คลิปนี้นะครับก็ ขอ แต่เพียงเท่านี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ผมมีด้วยกัน นะครับพิเศษพิเศษเลยนะครับราคาก็ ถ้า เหมาหมดเนี่ยผมก็จะให้ราคาพิเศษนะครับเพราะว่าผมได้มาเนี่ยผม ผมจังหวะผมดีครับผมไปปิด ที่เพจที่เขากำลังประมูลอยู่แล้วก็เป็นเพจประจำนะครับ ผมก็ได้ราคามาในที่ไม่สูงมากนะครับผมก็จะบวกไปนิดหน่อยแล้วก็ ค่าส่งก็ก็คือบวกไปใน ในนี้เลยนะครับก็คือผมส่งฟรีนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ครับสวัสดีครับ